สวัสดีครับ ผมคาร์ดจากช่อง cola class นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม ROC นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ Assassin สายคิงบประหยัดกันนะครับ ของสวมใส่นะครับ ของสวมใส่ก็มีประมาณนี้ครับ หมวกเป็นหมวกคาวบัตเตอร์ครับ คุณสมบัติของหมวกคาวก็คือ ถ้าเกิดเราโจมตีทางกายภาพจะมีโอกาส auto skill Cobalt level 5แล้วก็ skill Frost Dive level 5นะครับ เอาไว้เสริม damage ของเรา ปากใส่เป็นอะไรก็ได้ครับ อันนี้ผมไม่มีอะไรใส่นะ ผมก็เลยใส่เป็นบุหรี่ แล้วก็หน้ากากใส่เป็น แว่น ซาดิส ตีกึ่งมนุษย์ 3% ครับ แล้วก็เป็นกางเกงใน 3A นะครับ ใส่การ์ดกุ้งแดง ATK บวก 25 แล้วก็เสื้อครับ เป็นเสื้อกล้าม 3A นะ ใส่การ์ดบาโฟจูเนีย ส่วนอาวุธผมใช้เป็นกาต้าจูบวก 9 ครับ 1 งู 2 SS นะครับ อันนี้เพื่อเพิ่มให้เราสามารถโจมตี double attack ได้เมื่อเราใส่กาต้า ใส่ SS ไปด้วย เพิ่มค่า critical ของเรา แล้วก็เท้าเทมครับ เท้าเทมเป็นเทม AGI ออฟ AD 4นะครับ ออฟพิเศษเป็น Bear Power มีโอกาส เป็นหมีด้วย Accessory ผมใช้เป็นแหวนโลกนะครับ เพื่อเพิ่มไออัตรา Critical Rate ของเรา Cri Attack บวก 10 แล้วก็ Cri บวก 10 ถ้าเกิดเรามี AGI 90 ขึ้นไป ใส่สองข้างเลยนะครับ ส่วน Shadow เป็นอะไรก็ได้ครับ อันนี้ผมมีอะไรผมก็ใส่มาเนาะ ไม่ได้ fix อะไร เพื่อนๆมีอะไรก็ ใส่เข้ามาได้ มาดู status ครับ status ผมตอนนี้ผม strength 31 เองนะครับ AGI เป็น 99 เพื่อที่เราจะใส่ เทม AGI เราได้ ASPD บวก 1 VIT ผม 20 INT ผมไม่ได้อัพ DEX ไม่ได้อัพ LUK 44 ครับ ตอนนี้ ASPD เราก็ 187 รวมกด buff VIP เนาะ แล้วก็กดยาเขียว แต่อันนี้ยังไม่ได้รวม AB นะครับ ผมยังไม่ได้กด AB ค่า Critical Rate ของเรา 57 แล้ว อันนี้คีล้นๆแล้วครับ คีเหลือๆแล้ว เดี๋ยวรอเรา level up ผมก็จะลง strength ยาวๆแล้ว เดี๋ยวเราลองไป test map High Orc กันครับ ดูซิว่าเราจะตี High Orc เท่าไหร่ ครับ เดี๋ยวผมไปลองตี High Orc ให้เพื่อนๆดูกันนะ ว่ามันจะ รุนแรงสักแค่ไหนกันเชียว ไอยังวิ่งไม่เจอไฮออกเลยนี่สักตัว คนกลับมาฟาร์มไฮออกกันแล้วครับเดี๋ยวออกเลดี้ ร่วงครับแต่นี่มันออกเลดี้ไงเลือดมันน้อย เราต้องลอง take ไฮออก พอไม่มีดันคนก็กลับมาไฮออกกันเนาะ เนี่ยดูดิยังไม่เจอมอนเลย นี่เจอแล้วครับ อ้าวติดโคโบ โอ้ลืมดู damage เลยไวมาก ไฮออกตายไวมาก อ่ะ ออก archer ก็ได้ 1,200 975